နၤလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သရၣ်သမါ မၤဖါတံၢ်ပုၢ်ဝဲၢ် နီၢ်ကၠီသီနီၤဂၤဒဲးနီၤ တနၤဖဲ ပဟဲဃုဖီၣ်သီရ့ၣ်နီၤ
ကၠကစၢ်
ကၠကစၢ်နီၤ သီရ့ၣ် ယိၤကီးလၢ ကၠကစၢ် တၢ်ဖိဃၢ်လၢကိးသီရ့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 နီၤ လၢတၢ်မနုၤခီန့ၣ်နီၤ ဟဲဃုဖီၣ်လၢ ဟဲဃုဖီၣ်လၢသိရ့ၣ်ကျါနီၤ ဟဲလီၤ ဟဲပာ်ရၤ ယဖိဒိၣ်နီၤ ဟဲဃုဖီၣ် ဝဲဖီ
ဖီ
န့ၣ်နီၤ အဝဲအဘၣ်အီၣ်ဘဲလီၤ ဝံသိက မုၢ်ဆါခီဒံးဖီၣ် ဖီၣ်ချၢ
ယဟ့ၣ်န
သိရ့ၣ်ဒီးထဲအိၣ်တဘ့ၣ်လီၤမးဒံး ပဒူလၢနထံး
เฮ้ยนี่คือคน
นู่นน่ะ ตัวนึงนะ
ไหน
นู่นน่ะ ไหน
ซีลี อาเกราซาก
โอ้ အဝဲလဲအဖးလံတၢ်ဘ့ၣ် အဝဲလဲအဖးလံ အဝဲသ့ၣ်ဖီသိ
ရ့ၣ်
ဖီသိရ့ၣ်ထဲနီၤ ဒီးဘၣ်ဒ်သ့
อีเจ้ากระทุงเนี่ยก็คือ เจ้ากระจายที่มันอยู่ใต้ดิน อันนี้มัน
แต่พี่หรือพี่
ไป ต้นต่อไป ก็อาจจะเดินไปทางตรงค่ะ
มี
อะไรมีบ้าอะไรกับจะมืออะไรก็เลียไป
အဝဲ အရဲၣ်လီၤအီၣ်ဘဲနီၤဒီး
เดี๋ยว နထံၣ်ကီး
ဘၣ်က့ၤဝဲအီၤဒ်ဒီး ပှၤဝဲအီၤတက့ၢ်နီၤ
အဃ့လံနကွၢ်န့ၣ်
လၢဘ့ၣ်ဒံး ခံဒံး
သၢဘ့ၣ်
သၢဘ့ၣ်ညါဒံး
သၢဘ့ၣ်
အဝံသိကၢ
သၢဘ့ၣ်တဘၣ်
နီၤ ပှၤဆါ သိရ့ၣ်သၣ်လၢဒ်ဒီးဝဲ သိရ့ၣ်သၣ်ဖိလီၤ
เดี๋ยว
န့ၣ်လီၤဆူညါတၢ်ထဲ န့ၣ် မ့ၢ်အဘ့ၣ် 40 50 န့ၣ်ဘၣ်လီၤဒံး တမံၤဘၣ်
အအံၤယၤ
အံၤလၢဆါ လၢခံဘ့ၣ်ထံၣ်က
အိၣ်သၢဘ့ၣ်ညါ
သၢဘ့ၣ်ညါ အဖိ
ထု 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 ခဲလၢာ် နကွၢ်လၢထံစ့
သၢဘ့ၣ်န့ၣ် ဒၢ ခံ သၢဘ့ၣ်ထံၣ်ဧါ
ယမ့ၢ်ကွၢ်လၢတၢ်မဲာ်ညါဆိဝဲဒူကစၢ်
ဖိလၢဝၣ်ထူၣ် ကဲ ပှၤကညီကိးလၢသီရ့ၣ်န့ၣ် ယိၤကိးလၢကၠကစၢ်န့ၣ်
လွံၢ်ဘ့ၣ်တဒိ နကွၢ်လၢအိၣ်လီၤဒံး
အိၣ်ဖီၣ်ဒုးဒံး ကၠိနၤဒီးကၠိဒုးဒံးနၤ အိၣ်ယူၤသူဒိၣ် นะ
เนี่ย
ได้ตัวนึง
สวัสดี
โอ้ได้
โอ้ตะบี้ เดี๋ยวคือ ดูว่า
เอาไว้พอเอาไว้ใจตัวเรียไทยเนาะ
อ่ะพอไปเลยดูเนื้อพอเลยล่ะ สิพาดูเนี่ยอะไรใจก็ ฮ่า
เราเวตัวเรียได้ ตัวเรียได้พลูต่อต่อ โอ้ได้เลย
สองตัว
สองตัวละ
นี่แหละ ยิกลี่มานะ สองตัว
นะ เดี๋ยวนี่ สองตัว
ปลาโอ้
ใช่ไหม
ไม่บอกอะค่ะ
ไอ้วิดีโอเนี่ยตัวที่ถ่ายแล้วว่าไอ้ตัวที่ตา
เราไต่อะ
เดี๋ยวนั่นไปเลย
ชนิดไหนนะครับก็จะมีทั้งไฟเซอร์2เข็มนะครับที่ลงทะเบียนไว้ นะครับก็จะมีทั้งไฟเซอร์และ
นี่เนาะว่าที่เอาดีแต่ว่าที่กันเลี้ยไผ่นะเอาเลี้ยไผ่วิ่ง
บางคนก็เลือกโมเดอร์นา
จ้ามั้ง เดี๋ยวเลี้ยไผ่ตะกร้าดาวที่อยู่หรอนะ
นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมว่า
ไอ้เจ้าจ้ากันแล้วเอาเบเกอร์
ขอให้ท่านนะครับนำบัตรประชาชนแล้วก็
เบียยาหรอ
ใบฉีดวัคซีน
ว่าสิเชว่าสิ
นะครับที่ผ่านมา แล้วสำหรับไฟเซอร์นะครับถ้าฉีด2เข็ม
เช็คจอเดโควิดกันนี่
นี่ตะบี้
ท่านต้องรอ6
นะ
เดือน
อ๋อ
นะครับถึงจะฉีดเข็ม3ได้ และโมเดอร์นานะครับถ้าท่านฉีด2เข็มมาเหมือนกันท่านก็ต้องรอ6
โมโรนา
เดือนเหมือนกันนะครับ ท่านถึงจะฉีดเข็ม3ได้นะครับแต่เท่าที่ดู
แล้วตัวเรียพอเลย
นะครับที่ลงทะเบียนไว้นะครับที่ลงทะเบียนมาไว้กับอสมเรานั้นก็เท่าที่ผมเช็คมาผมว่าก็ คงวันนี้นะครับคงจะประกาศออกมาว่า
นี่นะเราเพื่อ เอาไว้เลี้ยไผ่วิ่งเลยแต่ถ้าบี้แล้วนะ
สงกรานต์ปีนี้ จะจัดได้หรือไม่ได้อีก เหมือนกัน
อะไรอยู่เลยนะ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็เราก็ติดตามข่าวสารกันอยู่นะเพราะตอนนี้สิ่งที่เขาพะวงอยู่ก็คือ
โอ้หรอบ้า
โอมิครอนนะครับแต่ถ้า
อดีตดูเลยเลย
เราติดตามข่าวสารก็จะมีผู้เสียชีวิตอยู่
เนี่ยจี้มากก็
ตลอดในวันหนึ่ง50 60 50 60 อยู่ประมาณนี้
สกไป
นะครับนั่นคือผู้ที่มีโรคประจำ
อันนี้เปื่อยแล้วนะ
หมูสาว
อาบานาตันนาอิบาลาตลอนะ นี่วีไปฟ้ากระตีบี้แล้วนะ
ตาก็ตัวเนี้ยบอฮาเลเว
นี่กระตีบี้
เนวติกิรกอ บอ เลยจอตุ๊กแก
วีไป พอวีลี่ พอนี่เปื่อยแล้วกันนี่อบีตชิกิชิกะ นะแค่ไม่ใช่มาไปเก ไปก็เวอแล้วนะนายเลยไปเกแล้วนะไปก็ที่เราก็ได้แค่ไม่ใช่หรอ
ฤดูทำให้พัดเดียวเลยฤดูทำให้
นะ ตอรีเอมันน่ะเลยตอรี ทีนี้เราตัวจีบ ตอเรตอเรแกเลยบาลโตเยวทอตุเลตมุเตโกเด ไตนมานี่ว่าคอนบาเวว่าคอน แกเลยเมปาละ แกคอยปาลโตเยวเรมีปาลตาปลอรทอตุนะแกยฟีก็ชอบเลย มีปิเว้ย ประมาณบีชิบเละ มีโคลจากกระจางเอาเงี้ยโคลสตอรี่ ว่ามันนายละเลียวบ้านละตลอ บ้านละโลเนี่ย นี่เดดจากคนเดดดอกเนี่ย มันน่ะ แกเราตัดไม่จูเนาะเราพูดตัดไม่จูเนี่ยตัดไม่จูแต่ปฏิกรณ์นะที่เราจะ แกมันน่าได้ตะปูตรอ ตัดจูด นี่บิ๊กเอ้ย วิล้อวิล้อ เนี่ยแต่นอน ปัตนอนก็พูดว่า จะบีดบาเนี่ยเราพูด พูดไป เลยอยู่จีนเนาะ มันเนี่ยปกติเนี่ยเราเดินเราตัดคายเราเบ้แล้วนะ ตัด တော့မူလို့လိ บอลเลย พูดเลย อร่อยอร่อยนุ่มเลยมะ อ๋อใช่ได้ใช่ได้ ดี ฮะโอเค พอเรา มือกริตากระมุงนะ လံ ကဲ ဝံၤပကအီၣ်သီရံ လၢကးမံၤ โอ้ เดี๋ยวเนี่ย จะมันดีว่า เจ๊เจ๊ก็ฮอละ ဘဲ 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 ဆၢ ဝံသိ ဝံသိ ဝံသိနီၤ ตัวနီၤ ပှၤတဲဝဲတၢ်ဖိဃၢ်ကရၢတအီၣ် တၢ်အီၣ်ကလံၤ အီၣ်ကလံၤဒီးနအီၣ်ဘၣ် အဝံသိမးလီၤ အညၣ်အိၣ်ယၤ အဝံသိယၤ လၢ အအီၣ်ကလံၤနီၤ အအံၣ်တအိၣ် ကမ့ၢ်လီၤက ဘၣ်အီၣ်တအံၣ်ဒီးဆံးဒီး ကဲမနၤနိဒ်လဲၣ်ဖီဒံး ညါလဲၤဖီဒံးဖိဒိၣ် ဘၣ်န့ၣ်ဖိဒိၣ်ဘ့ၣ်ဒီး တၢ်ကီအီၣ်လၢ အဝဲညါဖီၣ်ဒီးနခုက အဖံဒါမ့ၢ်အခးဝဲလဲၤကွၢ်တတမလံဒီး ဆဲးကသံၣ်တဒွး ကဲ လၢပှဲၤဝံၤကဘၣ်နဂ့ၤဖိဒိၣ် နီၢ်မၤဒ်သိးယမၤ ပာ်သ့လၢ ထံချၢကီၢ်ချၢဒီးအတအိၣ်ဘၣ်နီၤ တၢ်ချၢ, မ့ၢ်က့ၤလၢထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤဒီး ကိးသီရ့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 န့ၣ် တယုၢ်က လၢထံ ထံချၢကုၢ်နံၤသ့ၣ်လၢဟါခီလီၤန့ၣ်နီၤ ကထံၣ်ကလီၤဝဲယူၤရ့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 န့ၣ် တၢ်ဖိဃၢ်ရ့လီၤ ပကိးလၢ ပကိးလၢ သီရ့ မ့ၢ်ကသီရ့ဘၣ်ဝဲ သီရ့ ယိၤကိးလၢ ကၠကစၢ် ကၠကစၢ် မ့ၢ်ကၠကစၢ်လၢ ဒိပူန့ၣ် ကၠကစၢ်လၢဒိပူန့ၣ်အိၣ်တဂၤယဲ နအ့ၣ်န့ၣ်မး လၢယိၤ ပှၤဒိပူဖိန့ၣ် ကဲ bye bye ထံၣ်သးဆူညါတတီၤ.